ครับก็ขอกราบสวัสดีนะครับพี่ๆทุกท่านนะครับวันนี้เราก็มาพบกันนะครับอีกตามเคยนะครับกับพระบ้านๆนะครับของช่องส่งเสริมพระเครื่องนะครับ วันนี้เราก็พบกันใน EP ที่ 52 นะครับและเราก็ยินดีนะครับต้อนรับทั้งสมาชิกเก่าและสมาชิกใหม่นะครับที่เข้ามาชมช่องของเรานะครับ และเราก็ขอฝากนะครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามนะครับเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปใหม่ๆของทางช่องของเราด้วยนะครับ สำหรับช่องทางในการติดต่อนะครับก็ 0861223935 นะครับหรือว่าจะเป็น ID Line ก็ 0861223935 ได้เลยนะครับทั้ง2ช่องทางนะครับ2ช่องทางนี้เท่านั้นนะครับส่งฟรีมีบริการ เก็บปลายทางไม่บวกเพิ่มนะครับทุกรายการเลยนะพี่นะ มาดูรายการที่1กันดีกว่าเนาะพี่เนาะ เริ่มรายการที่1กันเลยนะครับ ครับรายการที่1นะพี่นะสมเด็จนะพี่นะเนื้อเก่าๆกันนะไปดูเนื้อหากันนะพี่นะ สมเด็จนะพี่นะเนื้อเก่าๆเลยนะครับเนื้อหาเก่าๆกัน นะพี่ท่านไหนสนใจนะพี่นะโทรหาทักหากันได้เลยนะครับสำหรับสมเด็จเรานะครับ เนื้อเก่าๆกันอย่างนี้นะพี่นะ โทรหาทักหากันได้นะพี่นะ 0861223935 นะพี่นะ พี่ท่านไหนที่สะสมสมเด็จนะพี่นะผมบอกเลยรายการนี้นะครับสวยงามนะพี่นะ สวยงาม พี่ท่านไหนสนใจนะพี่นะโทรหาทักหากันได้เลยนะครับ 0861223935 นะพี่นะหรือว่าจะเป็น ID Line ก็ 0861223935 นะครับเช่นกันเลยนะครับ เนื้อสวยๆเนื้อแจ่วแจ่มแจ๋วแจ๋วอย่างนี้พี่400พี่ปิดบอกปิดนะพี่นะ400ปิดบอกปิดราคาแบ่งปันพี่ราคาแบ่งปัน บอกปิดพี่2วันถึงหน้าบ้านไม่เกิน3วันนะพี่นะ ดูรายการต่อไปพี่รายการที่2นะครับรายการที่2สมเด็จ นะครับเกศทะลุซุ้มนะพี่นะสวยๆกันเลยนะครับ เนื้อสวยๆเลยพี่อะ ดูจะช้าจะชัดพี่ดูไปพร้อมกันนะพี่นะ เราไม่เอาเปรียบกันอยู่แล้วนะพี่นะ เราไม่เอาเปรียบกันอยู่แล้วนะครับโอ้โหพี่ผมบอกเลยรายการนี้ทรงสวยมากนะพี่นะ ซุ้มเสริมลึกนะพี่นะโค้งสวยเลยพี่ หูเหอคอเคอนะพี่นะ เป็นรูปไข่เลย สวยงามพี่ ปิดบอกปิดพี่คำเดียวเลยนะครับ รายการนี้ สวยจริง อ่ะปิดบอกปิดนะพี่นะพี่ท่านไหนที่จะเก็บสะสมนะพี่นะ ไว้ให้ลูกให้หลานพี่ผมบอกเลยในอนาคตมีมูลค่าแน่นอนนะครับในอนาคตนี่แพงแน่นอนนะครับ ปิดบอกปิดนะพี่นะปิดบอกปิดเลยนะครับ400นะพี่นะ2วันถึงหน้าบ้านไม่เกิน3วันนะครับ อ่ะมาดูรายการต่อไปพี่รายการที่3นะครับรายการที่3กันเลยนะครับ สวยๆอย่างนี้เลยแตกลายงาอย่างนี้เลยพี่ นะครับ แตกลายงากันอย่างนี้เลยเก่าๆอย่างนี้เลยนะพี่นะ เก่าๆกันอย่างนี้เลยครับสวยๆอย่างนี้เลย นะครับ โอ้โหพี่ผมบอกเลยรายการนี้ นะ โอ้โห งาม งามจริงๆพี่อ่ะปิดบอกปิดนะพี่นะปิดบอกปิดเลยนะพี่นะ คำเดียวเลยพี่ สวยๆอย่างนี้นะพี่นะ อ่ะปิดคำเดียวนะพี่นะดูด้านข้างพี่ตุ๊บๆตับๆจุบๆย่นๆเลยพี่ นะครับ สวยๆอย่างนี้อ่ะปิดคำเดียวเท่านั้นพี่ นะครับปิดบอกปิดคำเดียวเท่านั้น2วันถึงหน้าบ้านไม่เกิน3วันนะพี่นะ2วันถึงหน้าบ้านไม่เกิน3วันนะพี่นะโหสวยงามอลามแท้แม่สลึงสะพึงใบหน้า งาม ปิดได้ปิดนะพี่นะ เอามาดูรายการต่อไปพี่รายการที่4นะครับ รายการที่4โอ้โห เนื้อสวยนะพี่นะ เนื้ออย่างกับมะขามเปียกนะพี่นะอ่ะ สวยๆอย่างนี้พี่อ่ะผมบอกเลยนะครับ อือหือ น่านะพี่นะ โอ้โหปิดบอกปิดนะพี่นะคำเดียวเลยนะครับปิดบอกปิดคำเดียวกันเลยนะครับ สวยๆอย่างนี้นะพี่นะปิดบอกปิดนะพี่นะปิดบอกปิดเลย เนื้อตุบๆตับๆจุบๆย่นๆอือหือดูด้านหลังนะพี่โหด้านหลังเนี่ยสวยนะ สวยงามมากนะพี่นะ อ่ะปิดบอกปิดนะพี่นะคำเดียวเลยนะครับปิดบอกปิดนะพี่นะ คำเดียวนะครับ2วันถึงหน้าบ้านพี่ไม่เกิน3วันนะพี่นะพี่ท่านไหนที่ชื่นชอบรายการไหนนะพี่นะ โทรหาทักหากันได้เลยนะครับโทรหาทักหากันได้เลยนะครับ อ่ะ นะครับปิดบอกปิดนะพี่คำเดียวเลยนะครับ พี่ท่านไหนสนใจรายการนี้นะพี่นะผมบอกได้เลยนะสวยงามนะครับอ่ะ ปิดเลยพี่400ราคาแบ่งปันนะครับ มาดูรายการต่อไปนะพี่นะรายการต่อไปนะโอ้โห รายการนี้บินนะพี่นะเป็นพระบินบินหน่อย สวยๆอย่างนี้นะพี่นะ ปิดบอกปิดนะพี่นะ พี่ท่านไหนจะเก็บสะสมไว้ให้ลูกให้หลานนะพี่นะหรือจะนำไปใช้นะพี่นะค้าขายก็ร่ำรวยนะพี่นะเดินทางก็ปลอดภัยนะพี่นะ สวยๆกันอย่างนี้นะครับ ปิดบอกปิดนะพี่นะ ปิดบอกปิด ดูรายการต่อไปนะพี่นะรายการที่6นะพี่นะไกเซอร์นะพี่นะไกเซอร์เนื้อเก่าๆเลยนะครับ เนื้อเก่าเลยพี่ โอเคพี่เนื้อสวยนะพี่นะไกเซอร์นะครับ พี่ท่านไหนที่ชื่นชอบนะพี่นะโทรหาทักหากันได้เลยนะครับ โทรหาทักหากันได้เลยนะครับสวยๆแบบนี้นะครับ ปิดบอกปิดเลยนะครับปิดบอกปิดเลยนะครับ เนื้อเก่าๆเลยพี่ดูขอบข้างๆตุบตับตับจุบจุบจนจนอย่างนี้พี่ ปิดได้ปิดนะพี่ปิดได้ปิดเลยนะครับ ดูพี่ดูเนื้อนะพี่นะ เก่าๆแบบนี้นะพี่นะเก่าๆแบบนี้เลยนะครับ เนื้อสวยงามนะพี่นะ สำหรับพี่ที่ชื่นชอบนะพี่นะเข้ามาปิดกันได้เลยนะครับ400ราคาแบ่งปันนะพี่นะ ราคาแบ่งปันนะพี่นะมาดูรายการที่7พี่ รายการที่7นี่ดำเมี่ยมเลยนะพี่นะเนื้อผมบอกให้ สวยงามนะพี่นะสวยงามอลามแท้นะพี่นะ ปางช้างเลยพี่มาเอา ดูกัน นะครับ เนื้อ นะโอ้โห งามแท้แม่ตะลึง สะพรึงใบหน้า นะครับ งามแบบนี้ โอ้โห ซุ้มเสริมสวยหมดนะพี่นะรายการนี้ ลึกมากดู เกรดดิพี่เกรดยังมันวาว ไปดูด้านข้างนะพี่นะ ดูด้านข้างเลย นะครับสวยๆอย่างนี้นะพี่นะ ปิดบอกปิดนะพี่นะคำเดียวเลยนะครับปิดบอกปิดคำเดียวนะพี่นะ2 วันถึงหน้าบ้านนะพี่นะ2 วันถึงหน้าบ้านไม่เกิน3 วันนะพี่นะ สวยๆอย่างนี้ นะครับพี่ท่านไหนชอบใจรายการไหนนะพี่นะทักหาโทรหากันได้เลย นะครับเอามาดูรายการต่อไปนะพี่นะ รายการที่8นะพี่นะรายการที่8มวลสาร ปิดบอกปิดนะพี่ปิดบอกปิดเลยนะครับคำเดียว400นะครับราคาแบ่งปันนะพี่นะ ราคาแบ่งปันเลยนะครับ พี่มาดูพระเหรียญกันบ้างนะพี่นะ ดูพระเหรียญกันบ้างนะพี่นะ พระอาจารย์ฝั้นนะพี่นะอาจารย์โลนะพี่นะ ดูกันบ้างโน่พี่ดูเส้นขนแมวนะพี่นะเพียบทั่วองค์เลยนะพี่นะ โอ้โห เส้นขนแมวทั่วองค์เลยนะพี่นะ พระอาจารย์ฝั้นนะพี่นะพี่ท่านไหนสนใจนะพี่นะโทรหาทักหากันได้เลย นะครับ วัดป่า ถ้ำขามสกลนคร นะครับรุ่นแรกศิษย์ สร้างถวายอะไรนะ219มีดูนี่ ดู2507นะพี่นะ อาจารย์ฝั้นสกลนครนะพี่นะ พี่ท่านไหนชื่นชอบนะพี่นะโทรหาทักหากันได้เลยนะครับอาจารย์นะครับ ปิดบอกปิดคำเดียวนะพี่นะ ปิดบอกปิดคำเดียวนะพี่นะ นี่ก็หลวงพ่อทับนะพี่นะ วัดอโน สวยๆอย่างนี้นะครับ400พี่ไม่แพงนะครับ400นะครับ ผมบอกเลยนะครับ400ไม่แพง นะครับ ราคาแบ่งปันพี่ท่านไหนสนใจนะพี่นะ โทรหาทักหาเลยนะครับราคาแบ่งปันนะพี่นะด้านหลังมีรอยจานด้วยนะพี่นะ หลังอุดมีรอยจานด้วยมาดูต่อไปพี่รายการที่11ที่11กันแล้วนะพี่นะพ.ศ. 2503นะพี่นะอายุ82ปี พระครูยาน วิ ราชนะครับ หลวงพ่อแดงนะพี่นะหลวงพ่อแดงนะครับสวยๆเลยนะพี่นะดูเส้นคอนะพี่นะผมบอกเลย นะครับสวยๆเลยนะครับเส้นคอ สวยงามมากนะพี่นะด้านหลังนะพี่นะ ไปดูกัน ดูเนื้อหาอย่างนี้เลยพี่เก่าๆนะครับพระครู วิราช นะหลวงพ่อแดง นะครับดูเส้นคอนะพี่นะ สวยๆเลยครับดูมิติดูมิตินะครับดูตานะพี่นะ อายุ82ปีนะพี่นะมาดูด้านข้างเลยนะครับ ด้านหลังนะพี่นะด้านหลังมาดูยันนะพี่นะ โอ้โห สวยงาม นะครับ หลวงพ่อแดงนะครับ400นะพี่นะ400นะครับปิดบอกปิดได้เลยนะครับมาดูรายการต่อไป รายการที่12พระอาจารย์มั่นนะพี่นะ หลวงปู่มั่นนะพี่นะ มาดูพี่ดูสวยๆนะครับ พระอาจารย์มั่นนะพี่นะพระอาจารย์มั่นเลย สวยๆเลยนะพี่นะพี่ๆท่านไหนที่ชอบเหรียญนะพี่นะผมก็ไม่ค่อยเก่งเหรียญเท่าไหร่นะ 100 ปีนะพี่นะ 2414นะ2514นะพี่นะ รายการนี้นะพี่นะผมเอา400นะพี่นะ400นะพี่นะเข้ามาปิดกันได้เลยนะครับเข้ามาทักมาหากันเลยนะครับปิดกันได้เอามาดูรายการต่อไปพี่ รายการที่13นะพี่นะมาดูเนื้อหาพี่นี่เก็บอย่างดีนะพี่นะเลี่ยมกรอบอย่างดีเลยคนเก็บ กันน้ำเลยพี่ผมบอกให้ โอ้โหสวยจัด พี่ท่านไหนสนใจพี่โทรหาทักหาได้เลยนะครับ 0861223935 นะพี่นะ นะครับดูด้านหลังนะพี่นะด้านหลังนี่พี่ สวยงาม พี่ท่านไหนชื่นชอบนะพี่นะโทรหาทักหาเขามาปิดกันเลยนะครับ ปิดบอกปิดคำเดียวพี่ปิดบอกปิดคำเดียวนะครับ2วันถึงหน้าบ้านไม่เกิน3วันนะพี่นะรายการนี้นะครับ400ผมบอกเลยนะครับเก็บแบบครบสมบูรณ์มากนะพี่นะ รายการที่14นะพี่นะ14มาดูนางพญาบ้างนะพี่นะ ดูนะฮะ สำหรับพี่ๆที่ชอบนางพญานะพี่นะ วันนี้เราก็นำมาฝากกัน1รายการนะพี่นะ นำมาฝากกัน1รายการนะครับเข้ามาชมนะพี่นะถ้าถูกใจก็ปิดไปนะพี่นะถ้าไม่ถูกใจก็ไม่เป็นไรนะพี่นะ เนื้อหาสวยๆอย่างนี้เลยนะครับปิดบอกปิดนะพี่นะคำเดียว คำเดียวนะพี่นะ ปิดบอกปิดเลยนะครับ400นะครับ400ราคาแบ่งปันนะพี่นะ มาดูต่อไปพี่ <coughs> มาดูสมเด็จปกโพนะพี่นะอันนี้เลี่ยมกันน้ำอย่างดีนะพี่นะเจ้าของเดียวกันนะพี่นะ เจ้าของเดียวกันเลยนะครับ ที่ได้มานะ ผมบอกเลยว่าสวยครบสมบูรณ์มากนะพี่นะ สวยแชมป์แจ่มไปเลยนะพี่นะสวยแชมป์แจ่มไปเลยนะครับ ดูสวยๆนะพี่นะพี่ท่านไหนสนใจพี่ทักหาได้เลยนะครับทักหาโทรหาได้เลยนะครับ 0861223935 นะพี่นะ โทรเลยพี่อย่ารออย่ารีอย่าลา ปิดได้ปิดนะพี่นะปิดได้ปิดนะครับ ปิดได้ปิดนะพี่นะรายการนี้ผมบอกเลยว่าเจ้าของเก็บดีมากสวยครบสมบูรณ์มากนะพี่นะ บอกเลยนะครับ สวยๆอย่างนี้นะครับปิดบอกปิดนะพี่นะปิดบอกปิดเลยนะครับ ปิดบอกปิดนะครับพี่นะครับสมเด็จปกโพนะครับสวยๆอย่างนี้นะพี่นะ มาดู25ศตวรรษบ้างนะพี่นะ <coughs> มาดู25ศตวรรษนะพี่นะ โอ้โห มองไม่เห็นเลยนะพี่นะ มองไม่เห็นเลย มันฝ้าไปหมดเลยนะ พี่ท่านไหนสนใจนะพี่นะ 0861223935 นะพี่นะ รายการนี้ผมบอกเลยนะครับ ปิดได้ปิด ปิดได้ปิดนะพี่นะปิดได้ปิดเลยนะครับ สวยๆอย่างนี้นะพี่นะปิดบอกปิดคำเดียวเท่านั้นนะครับคำเดียวเท่านั้นนะครับ ด้านหลังนะพี่ดูดิ ดูด้านหลังดิพี่ นะครับด้านหลังสวยงามนะพี่นะ โอ้โหแจ่ม โอเชะเลยพี่ พี่ท่านไหนสนใจนะพี่นะปิดบอกปิดนะพี่นะคำเดียวเลยนะครับ ปิดบอกปิดนะครับคำเดียวเลยนะครับ25ศตวรรษนะพี่นะของดีนะพี่นะ ของดีไปใช้กันนะครับ วันนี้เราก็มีทั้งหมด16รายการนะพี่นะ16รายการเลยนะครับ เรามาดูพี่รายการนี้คือรายการพิเศษนะพี่นะมาดูเบี้ยแก้นะพี่นะ เบี้ยแก้พี่เบี้ยแก้ของหลวงปู่ศุขเลยนะครับอันนี้ ดูความเก่านะพี่นะดูความเก่า นะครับเบี้ยแก้นะพี่นะเอามาดู เชือกพี่เอาเก่าอย่างนี้นะพี่นะ โอ้โหนี่พี่ดูความเก่านะพี่นะ เบี้ยแก้นะพี่นะรายการนี้นะพี่ ผมเอานะครับ600พี่600นะครับมีนี่พี่มีรอยจานด้วยนะพี่นะ มีรอยจานด้วยนะครับนี่เห็นรอยจานเลยนะพี่นะเนี่ยรอยจาน เห็นกันชัดๆเลยนะพี่ รายการนี้ผมเอา600นะพี่นะ600นะครับเบี้ยแก้นะครับรายการพิเศษนะพี่นะรายการ พิเศษของเรานะครับอ่ะ ก็ขอกราบขอบคุณพี่ๆทุกท่านนะครับ ที่เข้ามาดูเข้ามาชมช่องของเรานะครับ พระบ้านๆของเรานะครับ ก็ขอพี่ๆนะครับ ช่วยกดไลค์กดแชร์นะครับ เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไปด้วยนะครับ ก็ขอกราบขอบพระคุณครับผม